เอวังเมสุกังเอกังสมย,ยังพระทวาสักเกสุบิหาลติปฏิละวัตุสมิงมหาวณีมหาตาภิกขุสังเคนะเคนะสังติตปัจะมาเตหิภิกขุสังเตหิสัพเพว,วะอะระหัเตหิสัทหิจะโลกตา,าตุหิเทตวา เยควีเยนะสันนิปติติตาหมุติภควันตังทัศนายะพิกุสังคจาอัฏะโคจะจุนังสุตตะวาสกาญิกานังเทวนังเอตสะมหุอัยขูภควาสกีสุวิหารติกะปิละวัตุจะมิง มหาวณีมหามหาตาภิกขุสังเคะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสังเตหิสัพเพเววะอรหันเตหิสหะหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัศนายะ พิกุสังฆจะยันนนะมยัมปิเยนะพระกวาเตนุป,ปะสังกะเมยยามะอุปะสังกะมิตาวะาพระกวัตโตสันติเกปันเจก,กะทาัทาสภายเสยมายามาติอัฏฐขตาวัตตาเสยยะทาปิมามะพะหาวาปุริสู สำมิสตังว่าพหังจะปะสาเลยยะประสาดิตังว่าพาหังส,ะะสัสสงาางสมิเยยะเอวมีวะสุธาวาสุเสสุเทาวาสุอัตตาหิตาภะวะตูปุระตูป,ะตปาตุและหังสุอะละทะหังโกตาเทวาตาภะวตาอภิวาเทตว,วา เอกมันตังอัจจสุเอกะมันตังติต้าโขอเอกเทวตาพววู้ระตูสันติเกอิมังคาถังอัพาสิมหตะยิโยป่าวว่มิสะมิงเทวกายาสัมาคตาอาคตัมหิหะอิมังธรรม,มะสะมะยัง ทักขิาตาเยวะอปะลาชิตตะตันสังติอ,อ,อะทะคูอปาเทตวาอัิปภักวัตโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตันตรพิคขอุอสะมายทะหังสุงจิตตังอุตตะนูอุชุก,กะมะกังสุสาละทีวะเนตนิคะเหตตวา อินทะลิยานิลักขันติปติตาติอัตโขอป,ปราราเทวตาพิกวตโตสันติกีอมังคาทางอภาสิเชตวาลีลังเชตวาปาลิขะสังอินทะขีลังโลจันตมะเชเนชาเตจลันติสุตวาวิมาราจกขุมาตาสัน ทุสันตาสูสุนาคติอัทธโคอัปปะลาเทตวะพควัตตุสันติกีอิมังคาดังอภาสยเยจิพุทธังสารนังคตาสีอเคขะมิสันติอปายะภูมิปะหายะมะนุทังสังเทหังเท,งทวก,กายนังยัง ปาลิปุลิสติติอัตคูภควาพิกคูอมันเติเลพุญเยนะพิกาเวสัตส,สุโลกัตตุสุเทตวาสันนิปฏิตาุนติอัตทาคตังยัศนายะพิกุสังคจะเยเยปิเตพิกขเวอาหีสุงอัติ ตัมตานังอะรหัตตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตตะปะละมาเยวะเทวะตาสันนิปฏิตาอะหิสุงเยยยะถาปิไมหังเอตะละหิเยปิเตภิกขเวพระวิสันติอะนอาคตะมมัตตานัง อะระหัตตสัมมาสมัมบทธาเตสัมปีภควตานางตังเตตะมะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภควิสติเสยยะทาปิไมหังเอตะระหิอาจิกิตะมิภิเวเทวกายนานังนามนิยิตะยิจามิภิเวิเทวกายนานัง นามาณิเทติสจามิพิกเวเทวกายานังนามาณิตังสุนาคะจาธุกังมะนะสิกโลทะปาวิจามิติเอวังพันเตติโูเตพ,พ,พิกขูพภควาตวูปัจจโสสุปัทวาเอตทะวูจสิโลกะมะนุส กัสสามิยตักกุมมาตัสตสิตาเยสิตาคิริคัขพ,พิลังปะหิตตสาสมาหิตาปุตสิหาวาลิลีนาโลกมะหังพาพิสัมพุโนโอทาตามะนัสาสุตตวาปิปะสันนิปวิวิลา พิโยปัญจะสสตยิยตวาวณีกาปิวัตเวตตุอามันตะเยทธาสาวกเกสารณีนาเตเทว,วกายะอภิกันตาเตว,วิชาวิชานาถภิกาโอเตจัปปะมะละลุงสุตาวาพุทธะสาสนังเอตัมปาตุละหุ ยานังอตมนุสนาทัะน์นังอะภเกสสะตะมัทุสหัสงอทตัตตลิงสะตังเอกสหัสสานังอตมนุสนะมัตสุงอะเกนัตตมั ทังขงสิษาสพภาพพระยาอาหุงตัจจะสักพ,พังอภินยายะวะวิกวาจักคุมาตโตอมันตะเยะสิธาสาวเการณีนาเตเทวกายะอภิกันตเทวิชาน,านะพิกเขวยี โมธมนะอภิกามุงพิกขูนังไม่มิริมวังสากัรยักขานนตตะวนิโนอิติมันโตชชติมันโตวันะมันโตยัสสสิโนโมธมนาอภิกามุงพิกขูนังมไม่ติติวังอิตเจเตสุพระสหัสยกขานนตตะวนิโนอิติมันโตชชติมันโตวันะมันโตยัสสสินโนโมธมนาอภิกามุง พิกขูนังไม่มิติวลังเบสะมิตาปัญจะสะตายขาขา,านันตะวานิโนยที่มันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะเสศิโนโมธรรมนาอาภิกามุงพิกขูนังไม่มิติวลัง <C oughs> กุมพิโลลายชะคะคิโกเวปุตรสัตสเวอันิเวสะนังพินโยนังสะกะสหัสสะนังยะขานัง ปะยิลุปัสติภุมพิโรล,ลาชะขะหิโกโสปาคะมามิติงวลังบุลิมัสิสังราชาทะทโะถะปะสาสะติครับคันทัพพะนังอาทิปติมหาราชายาส,สิสู ตาปิตัสสะพระหัวอินทมานาพระหงพระลาอิต,ติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมธรรมานาอภิกามุงพิดขูนังมะมิติงวัลังข,ขี่นั่นจะสังอิติสังราชาบิหุภพระ ภาษาสติกุมมาพันธนังอธิปติมหาราชายาศาิโสปุตตาปิตัสสะพระหูยินธรรมนาพระหพระลาอิติมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยาศศิโนโม,ธมุธรรมนาอภิการุงพิขุนังไม่มิติวะลังปจิมัจจิสังราชาวิรูปขูปะสาสตินาคานังอาทิปติมหาราชายาศาิโส ปุตตาปิตัสสะพาวอ,อิติอิตจัมนามหาภลายดีมัตัววันละวันตัวยาสสิโนโมธทม,มนาอภิกรษมนุ่งพี่กูนังไม่ติงว่าลังปุตตะลัจจทิสังราชากุเวโูปป,ป,ปะสาสติยักขานนังอธิปติมหาราชายาสัสิโสปุตตาปิ ว,วิชิตตวัฒนวันตยโสสิโนโมธรรมนาภิกานังพิขุณังไม่มีติงกะลังปุริมะทิสังตะตะ,ตะ,ะรัตโถตักคีนีนวัดหะโกปัจฉามีนวิรูปขโขุเวโรอุตตะลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาทัาสมันตาจัตุโลทัสีจาทสละมานา ยันทัดสุวนีปาปิละวัฏทะเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสัทธามายากุเรนทุเวเรนทุบินจะวิโตสหจันทะโนกามะเสตถุจะก,กินนุนัตถุนิ สจะเทวะสูตจะมาตะลิจิตตะศนูจะคันทัพภูณูราชาจะนูจะพูอาคูปันจะสิโควิเจว,วะติมภะรูสุริยะวัชสาเกเติจัจันเจชนาราชานูคันทัพภาสหราชะพินุ โมธรรมนอาอภาิกามุงพิกขูนางไม่มีติงวลังอาปัญจะสิขขวิสาลาสหาจัตจัจ迦กัมภะหัสจะกะลาอาคูปายาคาสหายาธิติ ยามุนาทติรัตถาจะอาคูอานาคายาส,สีโนเอลาวันโนมหาลาโคโสูปาคาสะสมิติงวัดกังเยลาคาลาเชสหัสาละหัตติสัพทิพภาชะตายปักขิวิสุทธะจากักขู วิหายาสาธิภวนวปตาจะตลาสุปัญญาอิสิตีสานมังอภินตทานาคาาชาณมาสิสุปันโตเขมะมะกาสิพุทโสัญหาหิวาจาหิอุปหยัตานาคาสุปัญญาสละนะมะกังสุพุทัง คิตาวชิลหัตถีนะสะมัมพังอสุลาสตาปาตโลวาสสัเสเสติยิติมันโตยัสสิโนกาละกัญชามหาพิสสะมาอสุลาธานาเวขะสาวูปจิตติสุจิตติจะปะหาลาทูณมุจีสห สตัตตะพระอิลิปุต,ตานังสัพเพเวโรจะมหามกาสันในหิตตะว่าพระลิงเสนังลาหุก,กันทะมุปาคคุงสะมะโยธานิพันธันเตภิกข,ขูนังมัมมิติงวังอาปจจเทว่าปะตะวีจะเตชโชวายุตะทาคะมุงวะ ลุนาวาลุนาเทวาโมสูโมจะยะสะสะสะหะเมตตากรุณายานิกาอาคูเทวายะสะสิโนสะเสตสะทัศธากายาสะพินานตวันิโนอิติมันตุชติมันตุวันนวันโตยะสะสิโนโมธรรมนาอภิการมุงพิกูนังไม่มีติงวะลัง เวทูจตีวาสหาลีจะอาสะมาจะเทเวยะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทะมาคูปุระคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุระคิตานัคขันตานิปุระคิตวาอาคูมันทะพระลาหะ กาวสูนังวาสาวเสโทสโคป,ปาคะปุรินทะโทสเตสเตส,เต,สเตทะสะทากายาสพน,นานตวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตว,วันนาว,วันโตยศส,สิโนโมูธรรมนาอภิการมงพิคูนังมะมิติงวลังอัฐาคูสหภูเทวว่าจะละมักขิสิลายนิวะอะลิากากาะ โลชาจะอุมมาบุพภนิพาสิโนวะลุนาสหธรรมจะอุจะตาอะนชะกาสุเลยจะลุจิลาอาคูอาคูจะวะนีนิโนะสะเสเต,เตสะทาาาสั t h า g า y a สเพนานาตะวะน,นิโนอิติมันโตชุติมันโตว,วน,นาวันโตยัสสิโน โมธมานาอภิการมุงทิขุนังไม่มีติงวะลังสัมมานาสัมมาสัมมานามานุสามานุตนุนุตตะมาคิทถาปะทูสิกาอาคูอาคูมาโนปสูทสิกาอาถาคูอลละลโยเทวาโยจะโลหิตวาสิโนปาริคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสิโนทะ เสเตทะสะทากายาสะเพนะน,นตะวันนิโนอิทิมันตูชุติมันตูว,วัน,นะมันตูยะสะสิโนโมรมนาอภิกามุงภิกูนังไม่มีติงวลังสุก,กากระลุมอะลุนาอาคูเวะะนะสาสหโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักจินาทะทามัตตะหา และขะาชามิสกาจะยัสิโน,ถถถนถถทัทนาแคทาปุชนโยทิสาอภิวิสติทะเตเสตทัสาทากายาสเาพนันตตะวนันิโนอนติติมันตุชติมันตุวันนาวันโต,ววนต,ววนตยัสสิโนโมูรมนาอภิกามุงพิกขูนังไม่มีติงวันหลังคิดมายิตุดจิตายากากันทกาจะยัสสิโนลำ ลมพิษตกาลาตะเสถาโชตินานาจะอาสวาวะนิมาลติโนอาคูอาทาคูปะนะนิมิตเสะสิฐา,าปะสะถากายาสะเพะนาน,านัตะวันนิโนอิทิมันโตโชติชมันโตว,วันนาวันโตยศศสสิโนโมธรรมนาอาภิการมงุงพิคูนังไม่ไม่ติงวาหลังสัทถีตทีวะกายาสะเพะนาน,านัตะวันนิโน นาณนวะเยนะอปันจุงเยปเชตทะสิทาสหาวุตปะวุตทะชาติมักศิลังโอตะมินมะมะนาวะสวังทักเขโมตะขะตะลังคายังจันทังวะอสิตาสิตังพระมะปะมะมัตโตจะบุตตาอิทธิมันโตสหสหังกุมาโล ติสูสูปาคะสะมิติงวะลังสหพระมาโลกาสพระมะทิติอุปปันโนชุติมันโตพินมากายโยยัสสีโสทะเสตทะอิสระอาคูปันจวะ,ะวัสวิติโนเตตัสะมัทตะโตอาคูหาละเจวปะลิวาลิโต เตสัพีอภิกันเตสินเทเทเวสุพรหมเกจมาสะเสนาพิอภิกกามิปัสสกัตอัสศมันติยะเอธะพันหะหะพันทะทะลาเคนะพันทะมุทะโวสะมันตาปะลิวาเลทะมาโวมมุทจะติ โกจินังอิทธิตัทธมะหาเสโนกันหะเสนังปะอปะเยยยปานิกาตะละมัชจะสลังกัตวาเพลระวังยะถาปาวุะโกเมโคสะทัทยันโตปะสุวิชโกทัตตาโสปัตถวามติสัง กีโทสหายังวะเสตันจะสพังอปิญญายะอวะวกิจตวานะจะักขุมาตะะตัวอมันตะเยทัตถาสาวเกเยสารณีลตีมาละเสนาอภิกันตาเตวิชนาทะพิกาโอเตจะอัปะมะละกะลุงสตวาพุทธะจ่าจสา,สา,สานังวิ วีตัลัยเคสิปิกุมังนัตโตลำลุมปิปิจชะยงโสเพปะวิชิตตัสคา,ามาภายาตีสะยสนวโมทันติสหพูเตหิสาวัตกาเตชะเตนีสุต,ตาตี